สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนโปรดไม่ได้อ่านหนังสือแมวมาระยะหนึ่งแล้วนะ วันนี้นะคะ มาหยิบจับหนังสือแมวมาอ่านกันต่อนะคะ มีเรื่องที่ยังไม่ได้อ่านอยู่เท่านี้นะคะ นี่เกือบจบเล่มแล้วนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเขาเป็นแบบนี้นะ แมว เรื่อง Delivery number three cat cat เนี่ยเป็นเป็น question mark นะทุกคนอ่ะโพสให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น question mark เขาก็หมายถึงว่า เอ๊ะ มันเป็นแมวเหรอ อ่า มาดูกันนะคะว่าเรื่องว่ายังไง The animal arrived at Petco in an unmarked carrier and the staff was immediately faced with a dilemma. They didn't know what section of the store to place it in. Was it a bat or maybe a wolf? Tom suggested using the process of elimination, so after carefully checking the thing for feathers, they confidently crossed birds off their list, then ran to fill up a fish tank. อันนี้ฟังดูแล้วก็ขำๆดีนะ แต่มีคำศัพท์ที่โปไม่รู้จักอยู่หลายคำเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น dilemma อันนี้เคยอ่านมาก่อนหน้าแล้วก็จำไม่ได้นะว่าแปลว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้ไปหาความหมายนะคะ ก็สรุปว่าทางร้านสัตว์นะคะเพทโก้นี่เป็นชื่อของร้านสัตว์ ร้านขายสัตว์เลี้ยง ร้านขายอาหารสัตว์แบบนี้นะ ก็ได้รับกล่องส่งสัตว์มานะ โดยที่ไม่ได้บอกว่า เออ มันคือตัวอะไรกันแน่ แล้วก็พยายามที่จะจัดว่า เอ๊ะ ไอตัวเนี้ยมันน่าจะเข้ากับหมวดหมู่อะไร พนักงานคนหนึงก็บอกว่า ฉันว่านะ เรามาตัดออกดีกว่า ทีละชนิดทีละชนิดว่า เออ ตัวไหนมันไม่เข้าพวก เราจะได้รู้ว่าเราจะจัดไอ้ตัวนี้ไว้ตรงไหนบ้าง พอมาถึงนก นกจะเป็นพวกขนขนใช่ไหม เขาตัดออกเลยว่ามันไม่ใช่นกแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีขน แล้วสุดท้ายก็เลยหันไปที่แท้งแท้งน้ำของปลานั่นเองนะคะ ก็เขาคงสรุปว่า เออ มันเหลืออันนี้อันเดียวแล้วมั้ง ก็คือเอามันใส่ไว้ในตู้เหมือนปลานี่แหละ <laughs> เรื่องนี้นะคะ ดูลักษณะแล้วเขาเหมือนงูไหมดูสิ ยาวเหยียดเลย ยาวยาวยาว อันนี้หัวนะ แล้วหางมันอยู่ตรงนู้นนะ นี่นะ แต่ว่าไม่ใช่งู หัวข้อเขาบอกว่า elastic cat elastic cat ก็คือสามารถที่จะยืดได้นั่นเองนะคะ ชื่อเจ้านี้ชื่อว่า Randy เขามีชื่อบอกว่า Randy ด้วยนะคะ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีเนื้อเรื่องให้อ่านนะ เป็นภาพนะคะ ต่อไป อ่า นี่นะคะ นี่คือภาพของเจ้าตัวนี้ โอ้โห เจ้าตัวนี้สุดหล่อเลยอะ่ะ เป็นเหมือนนึกถึงอะไร นึกถึง X-Men ไหมแน่เดี๋ยวดูมือเนี่ย มีส้อมเป็นเหมือนมีด มีดตัดเนื้อตัดสเต็ก <laughs> หน้านี้นะคะ นี่ไงเขาบอกชื่อด้วยชื่อโลแกนนะเหมือนเลย ในเรื่องของ X-Men เนี่ย พระเอกเขาก็ชื่อโลแกนนะ แล้วเขาก็มี cosplayer cosplay ก็คือเป็นชุดที่ใส่นั่นเองนะคะ cosplay เขาก็มีให้ดูว่ามีอะไรบ้างก็คือ ski mask ski mask แล้วก็มี ear holes อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มี cardboard cardboard แล้วก็ paint blue นะคะ color blue แล้วก็มี moon boots tape paper mittens นะคะ mittens นะ แล้วก็ cut holes เอากรรไกรมาตัดนะคะ ตรงนี้ก็ silverware silverware ก็พวกช้อนส้อมต่างๆ ต่อไป โอ้โห อะไรเนี่ย ดูกันออกไหมเนี่ย ดูเป็นตัวไหน อันนี้เป็น เป็นขา เมียวเมียวแล้วหัวหน้าตาอยู่ตรงไหนเนี่ย ดูไม่ออกเลย ถูกไหม้มั้ง หรือว่าละลาย ละลายมั้ง ละลาย นี่นะ มัน มันไหลตรงนี้พดเดาเอาว่าละลายนะคะ มาดูซิว่าเรื่องว่าไง ชื่อของเจ้าแมวตัวนี้ชื่อว่า Duke นะคะ Catnip Enthusiast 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 คำนี้ยากมาก เพราะว่าฝึกอ่านมาเป็นแรมปี ยังอ่านไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ We were somewhere around Barstow on the edge of the desert when the nip began to take hold จะบอกว่าแปลไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ Barstow เนี่ย Barstow เนี่ยเป็นชื่อสถานที่นะคะ On the edge of the desert ก็คืออยู่ขอบขอบริมริม edge นี่คือแบบริมริมมุมมุมแบบนี้นะ desert ก็คือทะเลทรายนะคะ ทะเลทราย When the nip began to take hold nip โปไม่รู้ว่า nip คืออะไรนะ เริ่มต้นที่จะ take hold hold ก็คือหยุดไว้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่บดเข้าใจ ไม่ไม่ใช่ hold หิ้วนะ ก็คือหยุดไว้เบรกไว้นั่นเองนะคะ ไม่เข้าใจนี่ อันนี้ไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะบอกอะไรนะ ต่อไป โอ้ยนางเงือกนางเงือกนางเงือกแสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ต้องเลื่อนมาทางนี้ เดี๋ยวบดขยับให้นะกันนะคะแป๊บหนึ่งอ่านี่น้องเงือกน้องเงือกนะคะ น้องเงือก Ariel ชื่อคนนี้เขาชื่อ Ariel นะคะ Tattoo อ๋อ Tattoo เป็นสักนะคะ Bro what's that is that a tattoo Oh, uh, no. <laughs> Dude, it looked like a tattoo. It was, but it's nothing. What is a tattoo of? It's a tiger fighting a python. Really? Because it looked like it's what a sexy cat lady or something. Huh, that's crazy. No, no, no. Tiger and snake. Hey, you need another beer, bro? <laughs> สองคนก็คุยกัน น่าจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายเขาคุยกัน ไอ้คนแรกก็ถามว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นรอยสักปะ อีกคนเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เจ้าของรอยสักนะเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ อีกคนก็บอกเหรอ เออ มันเหมือนรอยสักนะ ไอ้เจ้าของรอยสักก็บอก เออ มันมันเคยเป็นรอยสักแหละ แต่ว่ามันไม่มีอะไรอะ แล้วเขาบอกเออ แล้วมันสักอะไรไว้วะ <laughs> ไอ้เจ้าของรอยสักก็บอก อ๋อ มันเป็นเสือกำลังสู้กับงูเหลือม งูเหลือมงูหลามอะนะ ไอ้คนที่ถามก็บอก จริงเหรอ แต่มันดูเหมือน ดูเหมือนแมว แมวตัวเมียเซ็กซี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไอ้เจ้าของรอยสักก็บอก ก็หัวเราะ เหรอ ไม่มั้ง แกจะบ้าแล้ว มันไม่ ไม่ใช่เลย มันเป็นเสือแล้วก็งู เอ๊ หรือแกจะเอาเบียร์แก้วไหมวะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะ แล้วคราวต่อไปเราค่อยมาอ่านกันต่อนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ